สิบหางบ่นี่
สิบข้างนี้สิบข้างนี้แปด
โอ
ข้างนี้บ่ทันอันนี้บ่ทันเฝ้า
้ บ่ทันเฝ้า
อาจารย์เราเฝ้า
อาจารย์เฝ้า
อาจารย์เราเฝ้า
ย่านของบ่ถึง
อือ
อุ้ยข้าสั่นกับไปเอาอีกเถอะเอาให้มันเลี้ยวดอกไปเร็วเร็ว เออ
เผาดอนสกิดเบิดมือ หรือว่าย้อน ไปซักอาจารย์พรมาบ่เนาะบัดนี้เนาะ โอ้สงสัยได้ผลอีหลีเว้ยว้าของเพิ่นดีอีหลีซักบ่ทันได้พอมือสองมือป๊าดโธ่บ่าวอุดรสกิดมือได้แปดรอบแล้วโอ้ยโอ้ย งามตัวใหญ่แล้วตัวนี้บึดเดียวนึง โอ้ โอ้ ดกแท้เนาะปีนี้เนาะ
เอาดอน
หยัง
โอ้ไป
ไปไส
ไป
นี่
เออไป
ตอนนี้นะ
ขึ้นมานี่ละไป
กลางเวียนนี่นะ
เออไปโลด
ลมมืดฝนตกใส่โอ้หญ้ากะหลายเว้ย อืม โอ้ หญ้ากะหลาย อิหยัง
ไป
ไปไปใส่อีก
เออ
เอา
คือเก่านั่นละ
คือยังเว้นอยู่เด้
เอาไปโลด
วังวังวังกี้คือจัดแล้ว
เอออย่าดอกไป เร็ว
ไปอีกบ่
เออ ไป
เคยซ้ำกะหลาย มีแต่กินเด็กน้อยก็ได้บ่จักล้างซอยกัน มีแต่ผู้มากินมีแต่ผู้มาบ่มีคนซอยล้างจักเทื่อ ล้างกับพ่อลีดแหลดลีดแหลดนี่ โอ้ย โอ้ยเมื่อยเว้ย อีหยังมาอุดร
ไป
ไปไส
คือเก่า
ฮะ
คือเก่านั่นล่ะ บ่รู้ว่าเป็นหยังเย็นช่วงนี้ มันขึ้นไหมเป็นหยังบุนี่
งานบ้านกะหลายเวียกเงากับบ่แล้วจักอย่างเจ้าเที่ยวที่สะกิดสะกิดดิติ
ไป ไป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  ไป
หลายเว้ยเก็บกวาดช่วยกันเลยตัวนี้ โอ้ย เมื่อยเด้ เวียกงานกับบ่แล้วงานลอยแปดพันเก่าอย่าง
ดาวดอน
อีหยัง
ไปเอา
เฮาปัดเฮือนอยู่
ไปตัว
ไปอีไสอีก
คือเก่านั่นล่ะไป
โอ้
โล
ยโอ้ยเออ
ทั้งพี่ทั้งพี่จะหลงบ่โอ้ยพี่ไป
เอาลงนะ จะหลงทาง
เออไป
โอ้ยเมื่อยแห้งเด้ บ่ได้เวียกได้การได้งานอีหยังเผาดอนสกิดเบิดมือ หรือว่าย้อน ไปซักอาจารย์พรมาบ่เนาะบัดนี้เนาะ โอ้สงสัยได้ผลอีหลีเว้ยว้าของเพิ่นดีอีหลีซักบ่ทันได้พอมือสองมือป๊าดโธ่บ่าวอุดรสกิดมือได้แปดรอบแล้วโอ้ยบ่ได้เวียกได้การได้งานหยังบ่ทันหยังดอกมื้อนี้นะงานก็หลาย
โอ้ยเอาเพียแม่สาวอุดรโอ้ย ข่อยถามเจ้าเนี่ยฮะถามเจ้าเนี่ยเถอะมันเป็นจั่งใดเจ้าคือเฮ็ดข่อยเป็นมีแต่อยากสะกิดแต่เจ้ามันเป็นหยังเนี่ยเจ้าเฮ็ดเจ้าเล่นของเล่นหยังมาอยู่บ่นี่
โอ้ยข่อยไปได้อาจารย์ดีมาก
อาจารย์ใด
นี่ดิอาจารย์พร
อาจารย์พร
เออเพิ่นมาให้ซักนี่ดิ
สักใส่
จิ้งเหลนนี่
จิ้งเหลน
จิ้งเหลนแปดหางนี่
อ๋อที่ว่าอัน ขาป้องอันข้ออันคิ้วคิ้วต่อ
คิวต่อนี่คิวต่อข้อป้อง
ข้อป้อง จะไปสักมาอีก
แม่นข่อยซักเพิ่มตัวนี้เห็นบ่นี่
โอ้ยเราอีหยังอีกนี่
พูน่ะพูน่ะมือข่อยพูน่ะ
สักมืออีก
ซักมืออีก
โอ
คงแท้บ่
้ของแท้ว่าอยู่มันคือขึ้นแต่ว่า
อาจารย์ดีอีหลีปัดโธ
อันจิ้งเหลนสิบหางบ่นี่
สิบข้างนี้สิบข้างนี้แปด
โอ
ข้างนี้บ่ทันอันนี้บ่ทันเฝ้า
้ บ่ทันเฝ้า
อาจารย์เราเฝ้า
อาจารย์เฝ้า
อาจารย์เราเฝ้า
ย่านของบ่ถึง
อือ
อุ้ยข้าสั่นกับไปเอาอีกเถอะเอาให้มันเลี้ยวเถอะไปเร็วเร็ว
โอ้
เออ
ย